สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะ พี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ เปิดคลิปนี่หลากหลาย หลากหลายสีสันศิลปะบนใบบอนพี่ๆ <laughs> เหลือง เหลืองเขียวแดงดำชมพูเอาให้ครบนะคะ มีม่วงไหมวันนี้มีม่วงไหมอ่ะมีสีม่วงด้วย วันนี้มีสีม่วงด้วยนะ พี่จะเอาสีอะไร เออ <laughs> อยากได้สีอะไรบอกน้องคลิปนี้จัดให้ครบเลย เขียวม่วงชมพูแดง เหลือง ส้ม เออ เอาให้ครบไปเลย <laughs> เอาให้ครบทุกสีนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องนะคะ กดติดตามเอาไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะนะคะ แล้วก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะ เวลาน้องลงคลิปปุ๊บมันจะแจ้งเตือนที่หน้าจอมือถือให้นะคะ พี่ๆก็กดเข้ามาดูคลิปได้นะคะ ค่าส่งก็คิดเป็นแบบเหมาจ่ายแค่ หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โอนเงินไม่เป็นน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะคะ ถ้าโอนเงินไม่เป็นไม่สะดวก เอ่อ พี่ไม่มีแอปธนาคาร ต้องไปโอนตู้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่สะดวกจริงๆ เก็บเงินปลายทางได้เลย แล้วรอรับสิน เอ่อ รอรับพัสดุอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ หนึ่งถึงสาม วันทำการ น้องลงคลิปวันพฤหัสที่ ที่อะไร สามสิบ ปะ วันนี้ จำไม่ได้ ดูให้หน่อย อ่า ลงวันพฤหัสที่ สามสิบ มกราก็จะส่งวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ วันศุกร์เนาะ จะส่งให้รอบวันศุกร์นะคะ หนึ่งถึงสาม วันทำการลองไล่วันได้เลยนะคะ บางพื้นที่ก็อาจจะต้องเต็ม เต็มลิมิตของเขาเลยนะคะ ก็คือส่งวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์อะไรแบบนี้นะคะ ใช่ ไปรษณีย์ก็ แต่ก็คืออยู่ อยู่ประมาณนี้นะคะ ไม่เกินนี้หรอกนะคะ พี่ๆค่ะ นะคะ นะ แล้วก็สั่งซื้อวันนี้น้องยังมีของแถมให้เหมือนเดิมนะคะ ของแถมที่เคยแถมให้ก็ยังมีให้เหมือนเดิม เดี๋ยวขอให้หมดชุดนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนของแถมไปให้เรื่อยๆ ป้ายชื่อมีให้ทุกต้นมีทุกกระถางนะคะ แถมมาให้ตั้งนานแล้วนะคะ สำหรับป้ายชื่อพี่ๆบางคนบอกว่าแปะป้ายชื่อมาให้ด้วย น้องแปะให้ทุกกล่องอยู่แล้ว เขียนเป็นป้ายชื่อพร้อมปักใช้งานได้เลยนะคะ ป้ายชื่อที่แปะให้อะเอาไปใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะ ปะขอสักอันหนึ่ง คือมันเป็นป้ายพลาสติกเลยล่ะนะคะ แล้วก็เขียนให้ชัดเจนเลยว่าชื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็เขียนให้แปะ แปะไปให้ที่หน้ากล่องทุกต้นนะคะ แกะไม้ออกปุ๊บพี่เอาป้ายชื่อเสียบที่กระถางได้เลยนะคะ นะ เสียบที่กระถางได้เลย อันนี้คือแถมให้อยู่แล้วนะคะ แถมให้มานานแล้วด้วยนะจ๊ะ อ่ะ หาไม่เป็นตัวอย่างไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรปะมาแล้ว เริ่มเลยนะคะ มาเริ่มที่น้องเขาเปิดลูกไม้ก่อนต้นนี้นะคะ ลูกไม้เหลือง แต่ต้นนี้ติดป้ายส้มใบไทยนะคะ ปกติเราจะเห็นนะคะ เป็นไม้เหลืองก็จะเป็นเหลืองพื้นเม็ดแดงธรรมดา แต่อันนี้เป็นลูกไม้ที่ติดป้ายนะคะ เนี่ย ป้ายส้มขึ้นมา ใบอื่นเนี่ยมันมันก็เหมือนมีมาเหมือนกันนะ อย่างใบเนี้ย
มันจะไม่ชัดแต่
แต่มันไม่ค่อยชัด
แต่ก็ติดกันทุกใบนะ
อืม มันติด มันติดมาส้มทุกใบนะคะ ติดส้มมาทุกใบ อาจจะมีทิ้งใบระหว่างขนส่งนะคะ พี่ๆขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้เนาะ แต่ใบใหม่เปิดมาจึ้ง น้องให้ราคาเบาๆนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้เหลืองป้ายส้ม น้องเรียกว่าเหลืองป้ายส้มนะ ขอร้อยห้าสิบพอ กระถางห้านะคะ น้องอยู่ในกระถางห้านิ้วแต่ล้นกระถางแล้วนะคะ หลอดใหม่มาแล้วด้วยนะ ไม้เหลืองเนาะ ลูกไม้เหลืองป้ายส้มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่ะ เหลืองไปแล้วต่อแดงเลยนะคะ ต่อที่ต้นแดงเลย สายพระเนตรค่ะ พี่ๆกัดสีเรียบร้อยแล้วนะคะ สายพระเนตรต้นโตล้นกระถาง อันนี้น่าจะ ห้าจุดห้า หรือ หก นี่แหละนะคะ แต่แดงสวยมาเลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องลุ้นละ ไม่ต้องไปลุ้นรอให้กัดสีละ
กระถางสายพระเนตรเหรอหก
อ่ะ หกเนาะ อ่ะ ล้นกระถางหกฟอร์มสวยได้มุมได้แฉกของเขาเองเลยนะคะ ทรงใบได้นะคะ เอาไปร้อยห้าสิบบาทค่ะ สายพระเนตรหนึ่งร้อยห้าสิบจ้า หนุมานประสานกายค่ะพี่ๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกัน อันนี้อยู่กระถางห้านะคะ ต้นจะย่อมกว่าต้นที่น้องแบ่งไปเมื่อคราวก่อนนิดนึงนะคะ แต่พี่ดูสีใบดิ โคตรสดโคตรจึ้ง แล้วป้ายทุกใบไม่มีหลุดนะคะ
ผมมันเป็นอะไรที่สวยจริงนะ
ใช่มันสวยจริงๆ มันเป็นไม้ที่สวยมากจริงๆ แล้วเลี้ยงนอกตู้นะ ถ้าเลี้ยงนอกตู้ยิ่งยิ่งสวยอะ อยู่นอกตู้ยิ่งสวยนะคะ อันนี้ล้นกระถางห้าแล้วนะคะ พี่ๆ ไปเลี้ยงต่ออีกสักสองสามใบลงกระถางแปดได้เลย ใบจะใหญ่ยิ่งกว่านี้นะ แล้วก็ต้นนี้เชื้อดี คือป้ายทุกใบไม่มีหลุดเอาไปร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่ะ มาดำเลยนะคะ แดงแล้วดำเลยนะคะ แดงชมพูดำมาเลยนะคะ วันเสาร์ค่ะพี่ๆตับวันนะ ใครเกิดวันเสาร์อยากเก็บตับวันนะคะ วันประจำวันเกิดนะคะ วันเสาร์นะ ใบกลมใบหนาค่ะ ใบกลมใบหนานะคะ พี่ๆไม่ได้ดำอย่างเดียวเนาะ มีเม็ดด้วยเห็นไหม กลมบล็อกเลยนะคะ วันเสาร์กระถางหกนะคะ น้องให้ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันเลยค่ะพี่ โอ้โห สี่ต้นรัวๆราคาดีมากเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ วันเสาร์นะคะ อ่ะมา พระปรุหนังค่ะ กัดสีกัดลายเต็มฟอร์มขนาดนี้ พี่ๆไซส์แม่พันธุ์แล้วนะ เพราะว่าน้องมีหน่อแล้วนะคะ ที่สำคัญพี่ๆได้สองหน่อ นี่ดู เดี๋ยวจะเห็นฝั่งฝั่งนี้จะเห็นชัดๆนะคะ สองหน่อเลย เด็กๆน้องยังมีกาบอยู่นะคะ ใต้ใบเป็นรูปโบนะคะ แต่ว่าพอโตมากาบจะหลุด แต่ว่าไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้หรอกค่ะ พี่ๆมันก็ยังสวยอยู่เห็นไหม แล้วพระปูหนังเป็นไม้ที่แข็งมากนะคะ ใบโคตรหนาเลยนะคะ อ่ะ พระปูหนังพร้อมหน่อสองหน่อไซส์แม่พันธุ์เต็มฟอร์มขนาดนี้ราคาดีมาก ได้ต้นแม่หนึ่งแล้วก็หน่ออีกสองนะคะ เอาไปแยกหน่อขายไป เอาไปแบ่งขายให้เพื่อนเนี่ย พี่ก็ได้ทุนคืนแล้วจริงๆนะคะ เลี้ยงหน่อให้สวยอีกสักนิดนึงนะ แยกหน่อโตไวค่ะนะคะ ไม่ต้องผ่า เอาไป สองร้อยห้าสิบบาทพระปรุหนัง ไม้จำนวนยังน้อยอยู่นะในตลาดนะนะคะ เก็บได้ก็เก็บนะคะ ต้นเนี้ยเอาไปสองร้อยห้าสิบต้นแม่หนึ่งหน่ออีกสองค่ะ อ่ะลูกไม้ชมพูสะดือดำ
สะดือดำ
พี่หนูจะบอกว่ากล้องนี้มันสวยมากเลยนะ เอาจริงๆให้ดู สีชมพูแบบ ชมพูชมพูชมพูตะโกนให้โลกรู้ไปเลยอะ แล้วมีเป็นแล้วมันเป็นฟอร์มกอ
ไม้ไม่ใหญ่
มันเป็นทรง compact ใช่
ไม้สุดฟอร์มแล้ว
มันเป็นทรง compact นะ
ไม้สุดฟอร์มแต่ละต้นไม่ใหญ่
แต่ว่าพี่ๆจะได้สามต้นในกระถางเลย ดูนะเนี่ยดูหลอดหนึ่งหลอดสองอยู่ข้างในเห็นปะแล้วก็เนี่ยหลอดหลอดหนึ่งอีกหลอดหนึ่งอยู่เนี่ย คือสามต้นนะ ฟอร์มกอเรียบร้อยเลยได้สามต้นในกระถางแล้วมันเป็นชมพูที่สวย และทรงใบเขาได้
เด่นมากเลยตู้เด่นมาก
ใช่ ทะลุตู้มาเลย เด่นทะลุตู้มาเลย ฟอร์มกอสามต้นนะคะ ลูกไม้ชมพู ลูกไม้ชมพูสะดือดำเอออย่างนี้แล้วกันเพราะว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอลูกไม้อีกไหมยังไม่ได้เดินเข้าไปในโรงเรือนนะอ่าให้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่ได้สามต้นในกระถางนะคะ พี่ดูความสูงของต้นก่อน อ่ะ เนี่ย อยู่กระถางหกนะ แต่สูงเกินสามสิบเซนแล้ว แล้วฟอร์มกอไล่ๆกันหมดเลยเนี่ยดู เนี่ยดู ร้อยแปดสิบสามต้นในกระถางชมพูสะดือดำค่ะ มาดูบอนกาบต้นนี้กัน ต้นนี้คือตีเพชรนะคะ ตรีเพชร เออ ตรีเพชรนะคะ ลงรอเรือไม่ทุงไม่ลงไม่ไม่ถูกที่ <laughs> อ่ะอ่า อันเนี้ยมันเป็นหน้าที่แบบเราไม่รู้ว่ามันมันมันแผงหรือว่ามันยังกัดยังกำลังจะกัดสีหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะพี่ๆเพราะว่าปกติตีเพชรมันจะชมพูเต็มใบเลย แต่พอกัดลายมาแบบนี้ก็สวยแปลกไปอีกแบบหนึ่งนะคะนะ อันนี้อยู่ในกระถางห้านิ้ว ความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนนะคะ ถ้าเฉพาะต้นก็สามสิบเซนได้แล้ว พี่ได้ไปย้ายลงกระถางแปดได้เลย ใส่แม่พันธุ์นะ ตีเพชรพี่ดูลายชัดๆ ดูลายใบชัดๆ เนี่ย ขึ้นสีขึ้นลายสวยมาก หน้านี้ไม่ค่อยเคยเห็นนะ ให้ไปร้อย ร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ไซส์แม่พันธุ์ราคาร้อยเจ็ดสิบพี่ไปหาที่ไหนก่อน <laughs> หาที่นี่แหละนะคะ ตีเพชรนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ แน่ สะโพก ไม้สะโพกที่จริงใจเห็นปะ สะโพกจริงๆ ออกสะโพกซะหางใบเหลือแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวดูนะคะเฮ้ยลายสวยมากเลย ลายสวยมาก แล้วดูสะโพกดิโคตรสะโพกโคตรกว้างนะคะ และที่สำคัญพี่ดูหน่อ แล้วหน่อติดแม่นะคะ เนี่ยหน่อติดแม่เลยนะคะ หน่อติดแม่มาก และดูติ่งหู หูออกมาแบบนี้เลยนะ ต้องเรียกว่าติ่งหูแล้วนะ เรียกอย่างอื่นไม่ได้ละ ถ้าติ่งมาขนาดเนี้ย <laughs> ถ้าจะออกมาเป็นติ่งขนาดเนี้ยนะคะ เฮ้ยเธอมันจะมีดอกเปล่าวะ ใบนี้มันยังกลางไม่สุด มันแทงใบมาอีกแล้ววะ
มันก็น่าจะออกดอกแล้วไม้สุดฟอร์มแล้ว
เออ เรามีความรู้สึกว่ามันจะออกดอกเลยอะดูดิ
เพราะว่ามันเพราะว่ามันมีหน่อขึ้นแล้ว
เนี่ย ดูดิ ดูดิ เห็นไหม ดูหลอดใหม่มานะ ในขณะที่ใบนี้ยังกลางไม่สุด มีแวว มีแววนะคะ อ่า น้องเรียกว่า ลูกไม้ ลูกไม้หางกระเบนละกันสำหรับคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามันมันยาวมากเนี่ยดูเอ้ยไม่ใช่มันใหญ่มากสะโพกมันชัดเจนมากเลยมันออกสะโพกแบบชัดเจนเลยนะคะสะโพกแบบตะโกนตะโกนเลยทุกใบนะคะน้องใบหนานะคะพี่ๆน้องต้องแจ้งก่อนพอใบหนาเนี่ยมันเนี่ย มันทำให้ใบอย่างเงี้ยเนี่ยมันเลยทิ้งแบบคอตกอย่างเงี้ยแต่ใบมันหนามากพอมันหนาแล้วมันหนักไงมันสู้ไม่ไหว ใบมันหนาจัดต้นนี้อยู่ในกระถางหกค่ะเต็มฟอร์มแล้วค่ะพี่ๆนะคะความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนเพราะมีหน่อด้วยพร้อมหน่อลูกไม้หางกระเบนน้องขอร้อยเก้าสิบค่ะ ไม้ในตำนานตำนานของจริงตำนานที่แบบว่าแชทแตกนะคะแชทแตกเลยค่ะสำหรับเขยสุพรรณนะคะพี่ๆต้นนี้สีบัณฑิตนะคะพี่ๆสีบัณฑิตไม้ม่วงของจริงนะคะ มันเป็นม่วงที่แบบม่วงมันมันเป็นพอมันเป็นมันไม่ใช่ม่วงแบบนั้นมันเป็นมันไม่ม่วงเหมือนสาวท่าฉางไม่ม่วงเหมือนไก่วันเสาร์แต่ว่ามันเป็นชมพูอมน้ำตาลพอชมพูอมน้ำตาลมันผสมกันมันเลยดูเป็นม่วงเนาะ เออเนี่ยมันเลยดูออกเป็นม่วงนะคะแล้วก็ตัวที่กัดสีตรงเนี้ยมันก็เป็นยังเป็นชมพูอมน้ำตาลอยู่มันก็เลยพาดูเป็นเป็นม่วงๆไปเลยนะคะสำหรับสีบัณฑิตแต่ว่าต้นเนี้ย <laughs> บอกก่อนว่าอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะพี่ๆ ไซส์แม่พันธุ์เลยแหละนะคะดูขนาดใบก่อน ดูขนาดใบก่อนนะคะเนี่ยกระถางแปดนะคะน้องอยู่ในกระถางแปดนิ้วความสูงรวมกระถางไม่ต้องพูดถึง สีบัณฑิตพี่จะเลี้ยงให้ใหญ่ก็เลี้ยงได้พี่จะเลี้ยงให้เตี้ยก็เลี้ยงได้ขึ้นอยู่กับแดดเพราะว่าตอนที่น้องเลี้ยงต้นใหญ่แบบมหึมาเลยก็เลี้ยงเคยเลี้ยงได้มาแล้วนะคะแต่อันเนี้ยต้นเนี้ย น่าโดนแดดดีโดนแดดดีนิดนึงนะคะเลยไม่ค่อยสูงมากให้ไปสองร้อยห้าสิบบาทไม้กระถางแปดแม่พันธุ์พี่ราคาเนี้ยไปเอาที่ไหนแล้วหนูส่งทั้งกระถางนะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะต่อให้เป็นกระถางแปดหนูก็ส่งทั้งกระถางใจก็คืออยากจะคิดเหมือนแบบอยากจะห่อตุ้มให้ลูกค้าเหมือนกันลดค่าส่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเหมือนลูกค้าไปเริ่มใหม่อ่ะ เออ <laughs> เหมือนไปเริ่มใหม่อ่ะก็เลยเออส่งทั้งกระถางนี่แหละนะส่งทั้งกระถางให้ลูกค้านี่แหละอ่ะดูดูใบก่อนนะ ดูใบก่อนนะคะแข็งแรงถึกทนทานค่ะไม่ต้องพูดถึงนะสำหรับสีบัณฑิตนะคะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทไม้กระถางแปดนิ้วค่ะดูลูกไม้ต้นนี้ดูใบนี้ใบเดียวก่อนเพราะว่าใบเนี้ยเปิดมาจึ้งเลยนะคะ เปิดมาใบใหม่จึ้งพี่ดูใบอื่นก็ได้อะดูใบอื่นก่อนก็ได้มันจะค่อยๆกัดสีมานี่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 หลอดใหม่กำลังจะกลางนะคะอันนี้เป็นลูกไม้นะ เอ่อเป็นบอนใบยาวนะคะพี่ๆแต่ทรงใบเขาจะแบบ อย่างเงี้ยมันเป็นของมันเองนะสังเกตดูนะมันจะงอปลายใบทุกใบเลยเนี่ยใบเนี้ยจะชัดมาก เอาเราเรียกว่าลูกใบยาวแดงได้ไหมลูกไม้แดงใบยาวนะ
ที่เธอรู้อ่ะที่เธอรู้
เออลูกไม้แดงใบยาวนะคะแล้วต้นโตมากพี่ได้ไปต้องย้ายลงกระถางแปดเท่านั้นนะคะน้องอยู่ในกระถางห้าความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนแต่ถ้าเฉพาะต้นก็เกินสามสิบเซนพูดทำไม
ขึ้นอยู่ดี
เฉพาะต้นก็ยังเกินสามสิบเซนแดงใบยาวน้องขอร้อยแปดสิบบาทต้นโตๆเลยลูกไม้แดงใบยาวนะคะเอาไปร้อยแปดสิบพอค่ะ สยามนนทเขต อันนี้มันอยู่ในตระกูลฮกหลงไหม เหมือนจะอยู่ในตระกูลฮกหลงแต่เป็นตัวหายากนะของตัวนั้นอะของตับนั้นอะ
ใช่ แก๊งหน้านั้นอ่ะ
ใช่แก๊งหน้าฮกหลงเลยค่ะพี่ๆแต่ว่าเขาแต่ไม่ใช่ฮกหลงนะพี่พี่ลองไปหาชาร์ตดูนะคะตระกูลฮกหลงอะมันจะมีแบบเยอะมากเลย
มันไม่ใช่ฮกหลงนะ
คือคือเยอะจริงๆที่แบบว่าทรงใบคล้ายๆกันกัดสีคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ใช่นะอย่าไปตีว่าโอ้โหนี่แบบนี้ฮกหลงหมดไม่ได้นะเนี่ยอันนี้คือสยามนนทเขตนะคะ สยามนนทเขตบางคนเลี้ยงได้หน้าแดงบางคนเลี้ยงได้ชมพูนะคะ
อยู่กับแดดขึ้นอยู่กับแดด
ขึ้นอยู่กับแดดทุกอย่างขึ้นอยู่กับแดดนะคะแต่เอกลักษณ์ของเขาพี่ดูกระดูกนะคะ
เราเลี้ยงบอล
ลายกระดูกเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยสำหรับสยามนนทเขตนะคะสวยมากหลอดใหม่แทงมาแล้วนะคะหลอดใหม่แทงมาแล้วนะอันนี้ไซส์แม่พันธุ์เลยแหละนะคะความสูงรวมกระถางเดี๋ยววัดให้ เกินสามสิบเซน กับข้าวจากกับข้าวแข่งกันเลยตอนนี้ <laughs> สยามนนทเขต
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
เออสยามนนทเขตน้องให้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทไม่รู้เขาขายกันเท่าไหร่นะน้องให้ราคานี้แหละเอาไปราคาเบาๆพอใบหนาด้วยนะคะความถึกทนทานไม่ต้องพูดถึงค่ะอยู่นอกตู้แบบสบายๆเลย
ใบนั้นแล้วกัดสีใบล่างใบ
ใช่ใบล่างก็มาแล้วไม่ต้องห่วงใช่อ่ะ
กัดสีเลยนะสีชมพูแล้ว
เอาไปร้อยเจ็ดสิบค่ะสยามนนทเขต พี่ดูนี่ไม้ธรรมดาเลยนะไม้เก่าแบบ ไม้เก่าแบบดึกดำบรรพ์เลยนะต้องเรียกว่าดึกดำบรรพ์เลยนะเนี่ยเหลืองเกษตรศาสตร์แล้วพี่ดูดิ ความสวยของเขาอ่ะไม่ใช่ปราสาททองนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวคนก็ <laughs> แยกให้ออกนะคะเหลืองเกษตรศาสตร์
ระหว่างเหลืองเหลืองกับแดงกับแดง
เออใช่ไม่เหมือนกันนะเอาดีๆอันนี้เหลืองเกษตรศาสตร์นะคะเอ่อชักยอดสั้นมาแบบนี้กลัวจะออกดอกจังเลยได้ไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนิดนึงนะพี่ๆจ๋าเพราะว่ามันล้นแล้วต้องลงกระถางแปดได้แล้วนะคะ
กระดูกเหลืองไม่ใช่นะ บอลแดง
จ้ามาใกล้เข้ามาแล้วจากกับข้าว จ้ามาหน้าบ้านได้เลยจ้า อ่ะ
อืม
<laughs> จะไม่ทัจะสู้ไม่ไหวแล้วนะเสียง <laughs> อ๋อเดินแน่เลยเธออ๋อหาเสียงอ๋อเรานึกว่ารถกับข้าวขอโทษหาเสียง อ่ะ จะเบอร์สองจ้ะ <laughs> เฮ้ย
ไม่ต้องหาเสียง
อ้าว จะคือหนูจะสับสนแล้วเนี่ย เหลืองเกษตรศาสตร์กระถางห้านะคะได้ไปย้ายลงกระถางแปดได้เลยน้องขอร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ มาลายสื่อไทยในตำนานต้นนั้นต้นเดียวทำแชทแตกเหมือนกันลูกไม้ <laughs> ลูกไม้ต้นนี้ปิดยังต้นนี้ปิดยังต้นนี้ปิดยังซึ่งตอนนั้นน้องมีแบ่งต้นเดียวอะแล้วคือแบบว่าเป็นเสียงแบบ
ก็ยังมาของแม่ต้นแม่ตัวเองแบ่ง
ใช่ วันนี้เอาต้นใหญ่แบ่งให้เลยนะคะ ลายสือไทยน้องเรียกแบบนี้ นะคะ ลายสือไทยพี่ๆค่ะ พี่ดูขนาดใบก่อนเนาะไม่พูดเยอะไม่ต้องเทียบกับฝ่ามือเอานี่ไม้บรรทัดไปเลย เนี่ยดู เนี่ยยี่สิบกว่าเซนนะคะยี่สิบกว่าเซนขนาดใบน้องอยู่ในกระถางแปดนิ้วย้ำอีกรอบหนึ่งน้องอยู่ในกระถางแปดอ่ะพี่ดูอันนี้มีกี่ต้น
ต้นเดียว
อ๋อโอเคต้นเดียวหน่อยยังไม่มานะคะต้นเดียวนะ
ขึ้นใบใหม่
แต่ว่าลายคือขึ้นมาสวยมากเนี่ยใบรองนะคะอันนี้ใบรองแล้วก็เนี่ยใบใหม่โหมันขึ้นมากจริงๆลายสือไทยนะคะลูกไม้ลายสือไทยกระถางแปดน้องขอที่สองร้อย แปดสิบบาทน้องขอที่สองร้อยแปดสิบบาทพี่ใส่แม่พันธุ์แล้วกระถางแปดนิ้วแล้วส่งทั้งกระถางพี่ลองทบทวนดูดีกว่าหนูจะได้ขนาดเนี้ยกี่เดือน <laughs> กี่เดือนนะคะไม่พี่ไม่ต้องไปเลี้ยงเองให้เหนื่อยพี่แค่สั่งกับน้องแล้วก็เอาไปตั้งวางโชว์ที่บ้านได้เลยไม้กระถางแปดนะคะนะดินยังดีอยู่เลยนะคะดินยังดีอยู่เลยนะคะไม่ต้องย้ายดินไม่ต้องย้ายกระถางนะคะต่อต่อกระถางแปดได้อีกยาวๆค่ะแล้วมันทรงกำลังสวยเลยสีกำลังสวยด้วยนะคะลูกไม้ลายสือไทยสองร้อยแปดสิบบาทน้องอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะชื่นชอบต้นไหนก็จดชื่อแล้วก็โทรนะคะสั่งซื้อที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าเบอร์นี้พี่โทรได้หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอสแกนได้นะแต่ถ้า ไม่มีไลน์จะสั่งยังไงก็ไม่ยากก็โทรเลยค่ะโทรกดมือถือโทรมาเลยนะคะอยากได้ต้นไหนเนี่ยน้องเขียนชื่อเอาไว้พร้อมราคาก็แจ้งชื่อมาได้เลยนะคะค่าส่งเหมาหกสิบไม่บวกเพิ่มนะคะคือพี่จะสั่งหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็จ่ายค่าส่งแค่หกสิบบาทเท่านั้นไม่มีบวกเพิ่มนะคะโอนเงินไม่เป็นน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะคะแต่รอรับพัสดุให้น้องนิดนึงนะคะ หนึ่งถึงสาม วันทำการได้รับนะคะพี่ๆจ๋านะคะแล้วก็ เอ่อ เอ่อมีอะไรจะฝากอีกไหมไม่มีนะคะ <laughs> ของแถมมีให้เหมือนเดิมนะคะของแถมยังมีให้เหมือนเดิมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขาดตกบกพร่องอะไรไปอ่า แจ้งเตือนน้องได้นะคะหมายถึงว่าแบบเออคอมเมนต์คอมเมนต์แบบสุภาพนะคะพี่ๆค่ะคอมเมนต์แนะนำนะคะให้คำแนะนำติชมน้องได้ผ่านทางหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะคะน้องรับฟังแล้วก็น้อมที่จะน้อมรับที่จะเอาไปปรับปรุงนะคะทุกอย่างเลยนะคะพี่ๆนะแจ้งกันได้นะคะอยากให้ปรับปรุงทางด้านไหนแจ้งได้หมดเลยนะคะไม่ต้องห่วงนะน้อมรับทั้งหมดแต่ขอให้เป็นสุภาพชนนะคะอย่ามาตุ๊ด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 ไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้นะน้องก็สู้คนนะ <laughs> เออนะคะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านเลยนะคะพี่ๆค่ะหน้าหนาวใกล้จะหมดแล้วนะคะตอนนี้เร่งทำจำนวนไม้กระถางสีอยู่สำหรับพี่ๆท่านใดที่ถามหาไม้กระถางสีนะคะรอนิดนึงนะคะรอนิดนึงอดใจรอนิดนึงรับรองว่าหน้าฝนเนี่ยเราได้เอฟไม้กระถางสีกันฉ่ำแน่นอนนะคะพี่ๆนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ